ครับพี่ป้อม ครับ OTOPขายดีSME ขายรวยนะครับ จันทร์ถึงเสาร์9โมงเช้าทางสยามธุรกิจแชนแนลนะครับ วันนี้ผมเก่งไกรวิทย์กับคุณแพทครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Never tell a customer that's not my job ห้ามพูดกับลูกค้าว่านั่นไม่ใช่งานของฉัน
โอ้โห นั่นแสดงว่าเมื่อลูกค้าต้องการ นั่นคือโอกาสในการทำกำไรของธุรกิจ
ใช่ค่ะจะต้องบอกว่ารับดูแลปัญหานี้ให้กับคุณลูกค้าเองค่ะ
ใช่ไหมครับ เอาละครับ วันนี้นะครับในเรื่องของการตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้านะครับ ผมว่าเหมาะกับธุรกิจที่เป็นแขกรับเชิญกับเราวันนี้ เพราะว่าแน่นอนครับเรื่องของงานศิลปะ เรื่องของการตกแต่งสร้างสรรค์ ความสวยงามให้กับอาคารบ้านเรือนนะครับ ความต้องการลูกค้ามีมากมาย เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับธุรกิจวันนี้ นั่นก็คือธุรกิจนะครับที่เดินทางมาจากบริษัทนะครับ RpscChemical นะครับนั่นก็คือธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของสีนะครับอยู่กับเราครับคุณพรพิทักษ์เพิ่มเติมสินฝ่ายวิจัยและพัฒนาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันว่าธุรกิจของสีนั้นนะครับมีการนะแนะนำสินค้าอะไรที่น่าสนใจบ้างแต่ตอนนี้ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการกันก่อนนะครับขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรนะครับOTOP สายบัว OTOP 5 ดาวความภูมิใจของคนคันนายาวกรุงเทพมหานคร เฮียชุนคาวบอยธนบุรีเรื่องตลาดเราจริงจังและโด่งดังเรื่องคาวบอย ไร่กาแฟประชุมพรจากต้นชนถ้วยจากไร่ถึงร้านปลอดภัยจากสารพิษ น้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกคุ้มพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน มาเลสตาอาหารนกกรงหัวจุกมาเลสตามีดีที่สมุนไพร อิฐบล็อกนาโนอิฐสร้างบ้านประหยัดพลังงานราคาประหยัดดราก้อนสปิริตเครื่องดื่มที่ขายดีขายเร็วขายรวย เคที่โกผลิตภัณฑ์เพื่อความงามออนไลน์ยอดขายนับล้าน ยูลูกชิ้นปลาเยาวราชน้ำซุปเหนือชั้นลูกชิ้นขั้นเทพ เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ทวินไมไทยอิงพิธีกร2ภาษาฮาแพ็คคู่นะครับ เชิญเลยครับ RPS Chemical นะครับอยู่กับเราแนะนำผลิตภัณฑ์ของท่านได้เต็มที่ครับเชิญฮะ
ครับผมบริษัท RpscChemical นะครับเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสีนะครับหลากหลายชนิดนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีหลังคาสีทาบ้านนะครับสีพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้สีทาเหล็กนะฮะแต่วันนี้เนี่ยเราจะขอโฟกัสไปที่ผลิตภัณฑ์แลคเกอร์สูตรน้ำนะครับ
เดี๋ยว
ภายใต้แบรนด์
ครับแลกเกอร์สูตรน้ำนะฮะดูสินค้าที่หน้าโต๊ะเลยฮะนะฮะ
ของ ครับ
โอเคเชิญเลยฮะ
ภายใต้แบรนด์ของ Waterlac นะครับ
ครับ
สินค้าเราเนี่ยมีมากมายหลากหลายชนิดนะฮะ
ครับ
สามารถติดตามรับชมได้ที่ www นะครับ rpspaint.com นะครับ
โอเคครับขอดูสินค้าที่หน้าโต๊ะเรานิดนึงนะฮะไปทีละตัวเลยนะครับเริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนนะครับที่ผมจับอยู่นี้นะฮะกล้องเชิญเลยฮะ
ครับ
นะครับ สินค้าตัวนี้คืออะไรยูรีเทนสูตรน้ำพิเศษยังไงเชิญเลยฮะ
นะครับ ตัวนี้ ใช่ครับ ใช่ครับยูเรเทนสูตรน้ำตัวนี้เนี่ยพัฒนามาเพื่อทาสีทาพื้นนะฮะ
ครับ
เคลือบเงามันจะมีชนิดทั้งเงาและด้านนะครับ
ครับ
นะฮะเหมาะสำหรับ บุคคลทั่วไปหรือว่าช่างรับเหมาซึ่ง ไม่ต้องการกลิ่นเหม็นที่อยู่ภายในบ้านนะฮะ
อืม
ครับผม
ครับถัดมาตัวที่ 2
ถัดมานะฮะ
นะฮะกระป๋องนี้นะครับเชิญฮะ
ครับผมตัวนี้เป็นกระป๋องของตัวแลกเกอร์ชนิดหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นสีรองพื้นแลกเกอร์สูตรน้ำนะครับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่มีกลิ่นเหม็นนะฮะทาง่ายแห้งเร็วนะครับขัดง่ายนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยของตัวแลกเกอร์เนี่ยมันจะมีหลากหลายชนิดมากทำเป็นขั้นเป็นตอนนะฮะ
ครับ
ในผลิตภัณฑ์ของ RPSC นี่เนี่ยเราจะทำตั้งแต่ต้นเริ่มต้นจนจบงานเนี่ยจะเป็นสูตรน้ำทั้งหมดนะครับ
อืม
ครับผม
ครับผมตัวถัดไปครับ
อีกตัวหนึ่งก็เป็นสี decking stain นะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการ เราไม่ต้องการย้อมไม้ที่ซึ่งนานนะฮะเราจะใช้ตัว water decking stain ตัวนี้เนี่ยทา3ครั้งแล้วจบไปในตัวไปเลย
ครับ
นะครับ
นะครับแล้วส่วนด้านนู้นงานไม้ที่นำมาแสดงนั้นต้องการจะบอกอะไรครับ
ครับ สินค้าพวกนี้เนี่ยเป็นสินค้าพวก OTOP นะฮะจะบอกว่า
ครับ
OTOP ทางอย่างพวกบ้านถวายที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อืม ครับ
ใช้ของเรานะฮะซึ่งในอดีตเนี่ย สินค้าพวกนี้เนี่ยจะใช้เป็นสูตรของทินเนอร์อยู่
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันจะมีชาวต่างชาติท่านหนึ่งซึ่งมาจากยุโรปนะฮะเขามาสั่งของไอตัวพวกสินค้าพวกนี้ฮะแต่ว่าเขามาเห็นสูตรน้ำของเราเนี่ยเขาก็
ครับ
recommend เลยว่าต้องให้ใช้สูตรน้ำเรานะ
ค่ะเมื่อสัก
อืม
ฮะ
ครู่บอกว่าแลกเกอร์สูตรน้ำเนี่ยไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะนี่นั่งอยู่ก็ไม่ได้กลิ่นเลย
ครับ
ใช่ไหมคะ
อืมครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือตัวแลกเกอร์สูตรน้ำนะฮะเดี๋ยวผมตัดไปดูภาพในเว็บไซต์นิดนึงนะฮะไปชมหน้านี้ครับ นะครับขอดูหน้านี้นะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับเว็บไซต์หน้านี้ต้องการบอกอะไรครับ
นะฮะ หน้านี้เนี่ยคือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสีทองนะฮะแต่ของเราเนี่ยจะเป็นสูตรน้ำนะฮะซึ่งอันนี้เป็นความภาคภูมิใจของบริษัทมากว่าจะมีลูกค้าของเรานะฮะ นำสีของเราเนี่ยนะฮะไปยังประเทศภูฏานนะฮะ
ครับ
ซึ่งไปใช้กับวัดที่ประจำพระราชวังของเจ้าชายจิกมี่
ครับ
นะฮะตัวนี้เนี่ยเราทำได้ดีมากตรงนี้นะฮะ
ความพิเศษ
ความพิเศษก็คือไร้กลิ่น
ครับ
นะฮะแห้งเร็ว
อืม
ซึ่งในประเทศภูฏานเนี่ยมันจะมีอากาศอุณหภูมิที่แตกต่างกันมากระหว่างเช้ากับบ่าย
ครับ
นะฮะซึ่งสีของเราเนี่ยสามารถทนทานได้ดี
ครับ
นะฮะ
ที่เราทำได้แบบนี้เนี่ยเทคโนโลยีตัวนี้เป็นของ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นของทาง ยุโรปแต่ว่า
อืม
สีของยุโรปกับของไทยเราเนี่ยเราต้องมาปรับเปลี่ยน
ครับครับ
สูตรนะฮะเพื่อให้ใช้ได้ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ
อืม
ถ้าเกิดว่าจะไปที่ประเทศภูฏานเนี่ยผมก็ต้องวิจัยใหม่ทีว่าเราจะปรับสูตรไปแบบทางด้านไหน
อ
อ๋อนั่นแสดงว่าก่อนจะไปประเทศไหนเนี่ยจะมีการวิเคราะห์ก่อนว่าสภาพภูมิอากาศเป็นยัง
ืม
ใช่ครับ
ไง
ครับ
ใช่ครับแม้
ค่ะ
อืม
กระทั่งว่าตัวแลกเกอร์สูตรน้ำของเราเองเนี่ยยังเมืองมรดกโลกนะฮะสีประเภทพวกนี้นะฮะ
ครับ แบบนี้นะฮะ
ใช่ฮะ
ที่โชว์นี่
เมืองมรดกโลกก็คือหลวงพระบางนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ตอนนี้เขาก็ใช้แล้วนะฮะ
อืม
ครับผม
ครับวิธีการในการทำงานของ RPS เนี่ยนะครับเรามีวิธีการในการวิจัยและพัฒนาสีของเราอย่างไรเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าแล้วก็ธุรกิจของเราเนี่ยนะครับทำมากี่ปีแล้ว
ครับผม อย่างที่บอกนะฮะธุรกิจRPSC เนี่ยเริ่มมาเมื่อประมาณสัก30กว่าปีที่แล้วนะฮะ
ครับ
ทีนี้ว่าการตอบโจทย์ของลูกค้าเราเนี่ย ลูกค้าในแต่ละประเภทเนี่ยเขาจะ นำพวก Product ของเขาเนี่ยเป็นตัวอย่างให้เราดูก่อนว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยจะเป็นแบบไหน
อืม
นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะดูว่าสินค้าของเขาเนี่ยเหมาะกับผลิตภัณฑ์อะไรของเราบ้าง
อืม
หลังจากนั้นนะฮะเราจะมีการทำการทดลอง ทำสีแล้วเคลือบไปบนวัสดุพื้นผิวของลูกค้าชนิดนั้นๆนะครับแล้วก็เอาไปให้ลูกค้าเขาดูว่าโอเคไหมแบบนั้นอย่างนั้น
ครับ อืม อ
นะฮะ
ค่ะแล้วลูกค้ารู้จักเราจากช่องทางไหนมากที่สุดคะที่ทำให้
ืม ครับ
ณตอนนี้เนี่ยก็คือว่าโดย
ต่อมา
เมื่อในอดีตนะฮะก็คือเป็นปากต่อปากนะฮะว่าบริษัทของ
ครับ
ค่ะ
เราเนี่ยจะค่อนข้างที่จะในรู้ในเรื่องของการวิจัยและพัฒนาเนี่ยนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาจะไม่สนใจเรื่องบริษัทพวกเล็กๆอย่าง OTOP พวกเนี้ยเวลาเขาเอาสินค้าไปให้วิจัยเนี่ยเขาจะไม่สนใจ
อืม
นะฮะแต่ของเรานี่จะเปิดรับทุกชนิดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนที่ต้องการเคลือบสี
ครับ อ่ะ
นะครับ
สรุปง่ายๆนะครับวันนี้ในภาพที่ต้องการให้ลูกค้าจดจำว่า RpscChemical นั้นผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นและขายดีขายรวยวันนี้จะโฟกัสที่
Water Lac นะฮะแลกเกอร์สูตรน้ำนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
Water Lac แลกเกอร์สูตรน้ำข้อดีคือ
ครับ ข้อดีคือไร้กลิ่นนะฮะแห้งเร็วนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ทำลายสภาวะสิ่งแวดล้อม แล้วก็ไม่ทำลายสุขภาพของผู้ใช้งานด้วยครับ
โอเคนะครับก็จดจำแบบนี้นี่คือสิ่งที่เขาต้องการจะตอกย้ำนะครับถ้าหากว่าคุณมองหาสีที่ตอบโจทย์แบบนี้ลองเปิดโอกาสให้กับธุรกิจของคนไทย
ครับผม
นะครับจาก RpscChemical จำกัดผมว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยน่าสนใจมากแล้วก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมความนวัตกรรมความทันสมัยก็คือคนไทยเราทำได้เก่งเทคโนโลยีมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเชิญต่ออีกนะครับขอบคุณวันนี้ก่อนนะครับสำหรับ
ใช่ค่ะคุณเก่ง
RpscChemical ขอบพระคุณมากครับ นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่นะครับแบบนี้เลยนะฮะ OTOPขายดีSMEขายรวยครับ